มีแนวเฮ็ดใหม่อีกแล้ว ข้อยว่าสิเฮ็ดกระเป๋าได้บาดนี้ ว่าจะทำเป็นกระเป๋า อันนี้สิเอาลายนี้ อันนี้เป็นลายหัวใจเนาะ ลายหัวใจ รอติดตามชม <laughs> ว่าสิเฮ็ดกระเป๋า เฮ็ดหน่วยเดียว เฮ็ดหน่วยเดียว ลองเบิ่ง เฮ็ดกระเป๋า เฮ็ดเป็นกระเป๋านะ คอยดูนะว่าจะออกมาสวยไหม นี่ สานเป็นลายหัวใจ วันนี้จะมาสาน อันฝนก็ตก ตุ๊มันก็บ่ค่อยมีช่วงนี้ ก็เลยเฮ็ดอันนี้ไปก่อน ติบข้าวก็ยังบ่ได้เฮ็ดจริงๆ จังๆ อันติบข้าวที่สั่งกันน่ะแหม ก็คือ โอ้ ยุงกัดข้อย ทุกอย่างมันยังบ่พร้อม อุปกรณ์ยังไม่ครบ ยังไม่พร้อม ก็คือ ตอกตุ๊ ฝนตกแล้วมันบ่แห้ง แล้วมันก็เลยยังไม่ได้ทำเต็มที่ ก็มีเฮ็ด อันนี้ล่ะ เฮ็ดเสริม เฮ็ดให้เบิ่งไปก่อน ทำอะไรใหม่ๆ ไปก่อน แล้วก็เฮ็ดใบเดียวพร้อม <laughs> ใบนี้ก็สิเฮ็ดอยู่ใบเดียว ก็ยังเป็นจำบ่ได้อยู่เด้ ก็ยังเป็นงึกๆ งักๆ ลายนี่โดนๆ สิได้เฮ็ด ลายพวกนี้นะ มันก็เลยบ่ค่อยจำ ปกติก็บ่ค่อยจำ <laughs> ปกติก็บ่ค่อยจำ แน่ ลายหัวใจ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนแล้วพู้นแหล้วเนาะ จะงามเนาะ ตอนนี้ก็มาสานให้เบิ่งก่อน สาน นี่ลายก็จะประมาณนี้ อันนี้ไว้เฮ็ดกระเป๋า รอติดตามชมไปพร้อมๆ กันเด้อ ว่าข้อยสิเฮ็ดได้บ่ งามอยู่แต่ละเนาะ